วิธีทำยังไงให้ได้ secret มาหรือยังเนี่ย ของเต็มไปหมดเล
ที่นี่สินะ
ย
ที่เขาว่าอาร์ตทอยเยอะนักเยอะหนาโอ้โห เยอะจริงด้วยทุกคน แต่วันเนี้ยเรามีของดี ไม่มีอะไรทุกคนจับเหมือนแบบว่ามีหมดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแป๊บนึงพูดอยู่แต่วันนี้นะเราเนี่ยจะมาหาของ
อ้าว สวัสดีค่ะลูกค้า
ซีเคร็ดนะทุกคน เดี๋ยวดูนะว่าเราจะได้ไหมแต่ไม่ต้องกลัวนะวันนี้เราได้แน่นอนเพราะอะไรเราเนี่ย เตรียมวิธีมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวิธีเปิดได้ของ ซีเคร็ดเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเนี่ยฟังแม่ค้าพูดก่อนสวัสดีครับผมแม่ค้าโอ้โหนี่คือเปิดอะไรครับเนี่ย
อ้าวสวัสดีค่ะ
นี่คือ
เปิดร้านกล่องสุ่มไงคะ
โอ้โหกล่องสุ่มนะครับเนี่ยโอ้โหมีอะไรบ้างครับแม่ค้าช่วยแนะนำหน่อย
มีหลายอย่างเลยค่ะมีเบบี้ที
มีนี่มีนี่มีนี่
มี เบบี้ทีค่ะทุกคนใช่เบบี้ที
อ๋
ประมาณนี้แต่ร้านเราแบบจะสะสมเบบี้ทีไง
อผมนี่ชอบเบบี้ทีมากเลยนะ
แต่แบบคิมมอนอะไรก็มีนะคะก็เบบี้ที 400%เพิ่งมาใหม่
โอ้ โหยเฮ้ยผมเคยไปเจอร้านเปอร์เซ็นต์มานี่คือขายหรือเปล่าครับเนี่ย
100%เหรอ
เบบี้ทีร้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ 100%อ๋อในตอนโอ้ยยังไม่มาเลยค่ะ
โอ้ได้เดี๋ยวมาบอกไว้นะครับผม
ได้ค่ะแต่ไม่รู้จะขนมายังไงเนาะ
ก็จริง
วิธีที่หนึ่งชั่งน้ำหนัก
อันนี้ไงอันนี้แหละที่เราจะมาเปิดนะทุกคนเราเนี่ยอยากได้ ซีเคร็ดมากเลยเรามาเริ่มจากวิธีแรกนะทุกคนวิธีแรกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดของอันไหนนะที่มันหนักกว่าอันอื่นเนี่ยเท่ากับว่านั้นคือ ซีเคร็ดทุกคนคือ ซีเคร็ดเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากกว่านะมันค่อนข้างที่จะ ซีเคร็ดไง ตัวใหญ่กว่าคนอื่น เราลองสองกล่องนี้ก่อนนะ
สนใจได้ถามแม่ค้าได้นะคะ
อ๋อครับผมครับผมอ่ะลองอันนี้ก่อนเว้ย อันนี้มันเท่ากันเลยอะ เปลี่ยนก่อน หุย หุยดูดิทุกคนเดี๋ยวผมลองยืนตรงนะ เฮ้ย อันนี้หนักกว่า เดี๋ยวลอง อันนี้กับอันอื่น อันนี้ เฮ้ย อันนี้หนักกว่าอันนี้หนักกว่า เฮ้ย ซีเคร็ดแน่เลยทุกคนเฮ้ยจริงปะเนี่ย แม่ค้าคัตเตอร์หน่อยมาซื้อนี้
จ้าจ้าจ้า
คัตเตอร์หน่อยครับ
ซื้อแล้วเหรอคะ
ซื้อขอแกะ
เอาขอแกะจ้ากัดแกะด้วยคัตเตอร์
ครับผม คัตเตอร์อยู่ไหน
เห็นไหมคะ
จ่ายตังค์ เรามาดูนะทุกคน
เอาไป
ซีเคร็ดหรือเปล่านะ ซีเคร็ดจะเป็นอันนี้นะทุกคนจำไว้สีฟ้ากับสีชมพู เขาก็ไม่บอก ซีเคร็ดเป็นยังไง
อุ้ยลุ้นมากเลยเนี่ยจะได้ secret หรือเปล่ากันเนี่ย
เราจะได้ลุ้น ผมมั่นใจมาก
โอ้ถ้าได้ secret โอ้นี่มั่นใจมากเลยเนี่ย
ต้องได้ ซีเคร็ดแน่นอน
ขอคัตเตอร์ค่ะอย่าเอากลับนะคะ
ได้ครับ ซีเคร็ดซีเคร็ดมันเป็นยังไงครับมันเนี่ย
ร้านมีคัตเตอร์ secret เหมือนจะเป็นสีชมพู สีฟ้าผสมสีขาวๆมั้งคะ
ลองดูนะทุกคน1 2 3โอ้ยไอ้ ซีเคร็ด นี่ไงทุกคน เฮ้ยเหมือนที่เราดูมาเลย secret จะมีหูนี้เห็นไหม
ไหนเฮ้ย
ต้องดูที่หูนะครับทุกคนเฮ้ย
ซีเคร็ดตีก็ได้งั้นขอถ่ายรูปหน่อยนะคะขอถ่ายรูปหน่อยแบบเป็นลูกค้าคนแรกแล้วเปิดร้านมาได้
เฮ้ยเฮ้ยได้ครับผม
ซีเคร็ดเลยบอกคนแรกเลยเนี่ย
โอ้ย ไปเอากล้องมาไปเอากล้องมาเอากล้องมาเอาไปกล้องฟิล์มแล้วก็โพลารอยด์ติดใส่ secret ไป
ขอถ่ายนี่ก่อนนี่พูดลอยมาแล้วมาแล้วอันนี้เนี่ยยิ้มไปดิโชว์ตัวโชว์ตัวนี่
ยัง
เด้งตาแชะเรียบร้อยค่ะ
นี่ไงบอกแล้วทุกคนวิธีนี้นะได้ผลแน่เรามาใช้กันดูแต่ใครไม่ได้ก็ สู้ๆนะ
โอ้ ไปแล้วเหรอคะวิธีที่สองพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยเมื่อไหร่ลูกค้าคนต่อไปจะมาเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆว่าลูกค้าคนต่อไปเนี่ยจะโชคดีเหมือนคนแรกหรือเปล่าเฮ้ยคนแรกนี่ทำได้ไงเนี่ยนี่เราเปิดกล่องสุ่มมาตั้งเยอะแล้วไม่เห็นได้ secret สักอันเลย อุ้ย
สวัสดีครับ
อุ้ย
ผมเป็นคนที่จะมาสุ่มเป็นคนต่อไปครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ค้า
เฮ้ย อุ้ย
ครับผมเป็นนักล่า secret ครับ
นักล่า secret เหรอคะแล้วนี่อะไรคะเนี่ย
ใช่ครับ นี่คือลูกเทพผมครับ
ลูกเทพนี่สุ่มกล่องสุ่มหนึ่งก็ต้องเอาลูกเทพมาด้วยเลยเนี่ย
ตุ๊กตาลูกเทพ ใช่ครับ
อ๋อคือเขาจะมาทำอะไรช่วยเลือก
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคค่ะโอ้โหเกิดอะไรคะนี้น้องน่าจะมึนแล้วนะคะโอเคค่ะโอเคค่ะถ้าสนใจอันไหนก็เลือกได้เลยนะคะ
ใช่ โอ้ครับผมครับผม
ถ้าสนใจไหนก็เรียกได้
<coughs> ได้เลยครับผม
ค่ะ
นี่ทุกคนครับนี่คือตุ๊กตาลูกเทพผมนะครับผมรู้หมดเลยว่าไหน secret นะทุกคนไหนลูกช่วยดูให้หน่อยนะว่าอันไหน secret เนี่ยถ้าเกิดรู้นะแต่พ่อเนี่ยให้ไข่ต้ม100 ฟองเลย อุ้ยอุ้ยพลังจิตพลังจิตพลังจิต ทางไหนทางไหนทางไหนอุ้ยชี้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 หันเองนะไม่ได้จับหมุนนะทุกคนผมไม่ได้จับหมุนนะครับทุกคน เฮ้ยอยู่ตรงนั้นแล้วตรงไหนอะ ขึ้นเหรอขึ้นเหรออ๋อลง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  ตรงไหนลูกตรงไหน ขึ้นอีกเหรออ๋อขึ้นอีก แถวนี้เหรอแถวนี้เหรอ อันนี้เหรออันนี้ใช่ไหมเฮ้ย อันนี้เหรอ
สนใจเป็นอันไหนคะ
เฮ้ยอันนี้เหรอลูก นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกบอกไม่ใช่ลูกบอกไม่ใช่อันไหนจำใหม่จำใหม่จำใหม่
ทุกคนอะไรของเขาเนี่ย
จำใหม่จำใหม่จำใหม่
คนนี้นี่น่าจะเป็นเพี้ยนแน่ๆให้ตุ๊กตา
ไปจับเขาลูกโอ้ย
ตกใจหมดเลย คนอะไรเนี่ยให้ตุ๊กตาลูก
อันนี้ใช่ไหม
เลือกอาร์ตทอยให้มันจะได้จริงๆกับเพื่อนๆ secret อ่ะ
อันนี้
งั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
อันนี้ใช่ไหมโอเคเราบอกอันนี้
จ้ะเอาแล้วเนี้ยจ้ะไม่เอาแล้วเหรอจ๊ะ
ฮะ อันนี้ไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่
โอเคมา
ผมขอคัตเตอร์หน่อยครับคัตเตอร์หน่อย
คัตเตอร์อ่ะคัตเตอร์ขอมาคนเมื่อกี้เลย เอ้ยหน้าเหมือนกันด้วย
ใช่ครับพี่น้องกัน
อันนี้นะอะไรนะขอดูหน่อยจะได้จริงไหมเนี่ย
ของ secret โอ้ยอ่ะเปิดเองนะอันนี้ดวงลูกอ่ะ
เดี๋ยวจับกล่องให้เดี๋ยวจับกล่องให้
ลูกไม่ค่อยโอเค แกะหน่อยครับ
อ่ะไปตุ๊กตาลูกเทพเปิดไป
โอ้ย เอาเปิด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 
เปิดไป ไป อันนี้เปิด
โอ้ยเข้ามาในลูกเทพวะ สุ่มในลูกเทพ
เย่ ไหน secret เป็นตัวไหนเนี่ย
secret ตัวไหนอะฮะ
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ใช่ไหมโอเค โอเคมันเป็นไงอะ secret ตัวนี้ครับแม่คะ
อ๋อไม่มั่นใจเหมือนกันไม่เคยเห็นเหมือนกันอ่ะโอ้ยเพื่อนเพื่อนว่าจะได้ secret จริงๆอะเนี่ย
โอ้ย
ควักแล้วควักแล้วไปเดิน
แป๊บนึงให้เอามือล้วงเข้าไปก่อนให้แบบลูกหยิบมา
มาช่วยหนึ่งสองไป
โอเค
เฮ้ย
ไอ้ secret เหรอ
secret
เฮ้ย secret จริงด้วยทุกคนโอ้ยเก่งมากเลยลูกโอ้ยเดี๋ยววันนี้เราไปแบบว่านี้นะเลี้ยงกินไข่โอ้โห100 ฟองกินอะไรกินชาบูโอ้โหอยากกินอะไรกินหมดหมูกระทะไปกินหมูกระทะไหมโอ้ยอยากไปกินหมูกระทะเนี่ยโอ้ดีมากเลยเอ้ย
เฮ้ย
ลูกทำอะไรลูก ลูกดีใจลูกดีใจโอ้
เฮ้ย อ๋อดีใจ
ไป นี่ไงวิธีที่สองจะเกิดใครอยากทำตามแล้วก็ ลองดู ใช่ไหม ปิดกล้องให้หน่อย มือเล็กเกินไม่ได้เดินออกดีกว่า
เฮ้ยทุกคนเป็นไปได้ไงเนี่ยตุ๊กตาลูกเทพเลือกกล่องสุ่มได้ secret เหรอนี่ได้ secret มา2 คนติดแล้วนะเพื่อนๆโอ้ยเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะมีคนที่3ไหม ตายแล้ว ร้านอะไรนี่มี secret ทุกกล่องเลยไหมเนี่ย วิธีที่3นับเลขนำโชค โอ้ยเมื่อไหร่ลูกค้าคนต่อไปจะมาเนี่ยเพื่อนๆไหนแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมาดูซิว่าลูกค้าคนนี้นะจะได้ secret อีกหรือเปล่าเนี่ยสองคนเมื่อกี้นี่น่าจะดวงดีสุดๆเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
เป็นอะไรคะเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรครับ
อ๋อเป็นอ๋อนี่มาซื้อกล่องสุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ผมมาสุ่มกล่องสุ่มครับ ไม่ทราบว่าที่นี่โอ้โหมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย
มีหลายอย่างเลยค่ะมีเบบี้ทรีมีคิมมอน
โอ้ย โอเค
ได้ค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็มีกล่องสุ่มอะไรก็มีค่ะอยู่ทางด้านนู้น
ครับผมเนี่ย จะใช้เลขนำโชคของผม ในการสุ่มดวงนะทุกคนทุกคนต้องมีเลขนำโชคติดตัว เลขอะไรเลขอะไร
อย่าดูเด้งอย่าดูเด้ง
อ๋อเด้งเด้งเด้งผมจะใช้เลขนำโชคของผมในการเปิดอาร์ตทอยแล้วก็ได้ secret อย่างแน่นอน เราเริ่มนับกันเลยดีกว่าเลขของผมก็คือ 1798
อันนี้ทำอะไรนับเลขเหรอคะ
ไม่เอาดีกว่าเยอะไปผมเอาสัก75แล้วกัน
อ๋อ
ผมนับเลย
สัก5ไปค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
โอ้ย อะไรเนี่ยเพื่อนๆ คนเมื่อกี้ก็เอาลูกเทพมาเลือกกล่องสุ่มคนนี้ก็นับเลขทั่วร้านจะได้ secret จริงๆเหรอถ้าคนนี้ได้
6 7
secret อีกคนนะบอกเลย
6 9
ร้านเราต้อง
70
มี secret เยอะแน่ๆเลย
72
ต้องดวงดีขนาดไหนเนี่ย
73 74ผมเจ็ดเท่าไหร่นะ
74แล้ว 75
ผม7เท่าไหร่75 75เฮ้ยกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้
เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อกล่องนี้จริงเหรอ
แน่นอน
เอาคัตเตอร์มาค่ะคัตเตอร์
คัตเตอร์รู้ได้ไงผมจะเอาคัตเตอร์
เดี๋ยวกล่องขาด มาค่ะ
โอ้ ปกติผมไม่ใช้คัตเตอร์เนี่ยผมไม่ได้อยากได้นะคัตเตอร์เนี่ย
มันจะได้จริงๆนะ secret
คุยกับใครอะ <laughs> คุยกับกล้อง <laughs> ดูนะทุกคนผมจะได้ไหม ดูก่อน นี่นะทุกคน ซีเคร็ดจะเป็นตัวสีขาวแล้วก็เป็นรูปสงสัยตรงนี้
อ๋อเป็นสีขาว
หนึ่งสอง อันนี้อะไรอ่ะไม่ใช่ secret นี่ secret ต้องเป็นรูปนี้นี่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะมันไม่มีในอันนี้เลยทุกคนเฮ้ย secret โอ้ย secret โอ้ย secret ดีใจดีใจโอ้ ย อุ้ยเห็นไหมทุกคนบอกแล้วได้นำโชคผมจะได้จริงโอ้ ลบลบลบจะเด้งออก
ไปหนึ่งสองบ๊ายบายไปเลยจ่ายตังค์
ครับ อ๋อลืมจ่ายตังค์อ่ะ
ไปค่ะ เฮ้ยทุกคนเป็นไปได้ยังไงเนี่ยนี่ได้ secret มา3 คนติดแล้ววะเนี่ย วิธีที่4หากล่องที่ยับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าลูกค้าคนเนี้ยจะได้ secret ไหมถ้าลูกค้าคนนี้ได้ secret นะงั้นเราปิดร้านเลยดีกว่าทุกคน ไม่ไหวแล้วได้ secret มา3คนติดปวดหัวเลยเนี่ย
ผมมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ครั้งนี้
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันไหน secret ครับเนี่ย อันไหนนะ ฮ่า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 ดีครับผม
ตามหา secret นะคะ
ใช่ครับผม
อ๋อได้ค่ะก็เชิญเลือกได้เลยนะคะ
ได้ครับผมขอดูก่อนนะครับ
ก็เรามีหลายอย่างนะจะมีเป็นเบบี้ท
อ๋อแล้วก็มีเลย
ี มีเป็นคิมมอน
อ๋อนั่นเหรอครับ
มีลาบูบูมีซาริโอ
อ๋อ
มีไลลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ โอ้ โอเคครับผม แป๊บนึงนะครับขอดูก่อน
คนนี้มาส่งจริงจังเลยทุกคน
โอเค
อะไร
ดู
ค่ะดูค่ะดู เอาดู
นี่ทุกคนเขาบอกว่านะถ้าเกิดว่ากล่องมันยับมันเยินสุดเนี่ยอันนั้นน่ะคือ secret จริงวะเนี่ยผมต้องดูให้ทั่วร้านก่อนนะว่าอันไหนเนี่ยมันเยินบ้างนะทุกคน
เย้อันนี้ยับไหมคะไม่ไหนไหนไหนโอ้ โห เกิดอะไรขึ้นทุกคน
จริงไหมทุกคน
ต้องค่อยๆใจเย็นให้เขาเลือก
อันนี้มีความบุบเข้าไปดูดิทุกคน อุ้ยดูดิอันอื่นไม่เป็นนะทุกคนนี่ต้องดูเทียบ อันนี้ยับเยินสุดผมซื้อกล่องนี้ครับ
คะซื้อกล่องนี้เหรอคะ
ซื้อกล่องนี้ใช่ครับผม
โหนี่ เลือกกล่องนี้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ได้ค่ะ
จ่ายตังค์
ทุกคนดูเลยว่ากล่องเนี้ยจะ secret ไหม มา
รู้แล้วคัตเตอร์ตรงไหน
อ๋อ ก็ไม่รู้สิคะเพิ่งมาใหม่
อ๋อผมมาใหม่ไงผมเดินไปตรงเมื่อกี้มา
เห็น
เห็น ผมมีตาแล้วก็มีอะไร
มียาย
ถูกต้อง เดี๋ยวดูกันนะเขาจะได้ secret หรือเปล่าทุกคน
ไหน secret เป็นตัวไหน
secret เฮ้ยมีตัวอยู่ตัวเดียวทุกคน secret นะทุกคนมีตัวอยู่ตัวเดียว
ไป หนึ่ง
อันนี้เป็นหัว
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
สองไป
สอง สามเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย secret เป็นตาร้องไห้ทุกคนนี่ดูดีกิ้งไม่ได้กิ้งไม่ได้นะเฮ้ย secret
เฮ้ยเพื่อนๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมลูกค้าคนนี้ได้ secret อีกแล้วอะ
ลูกค้าคนนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรก
ไม่เขาคือแบบอุ้ยนี่เขามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเหมือนกันคือตั้งแต่ฉันเปิดร้านมาใช่ไหม1
ทำไม ครับ
2 3เนี่ยได้ secret กันหมดเลยแล้วคุณเป็นคนที่สี่
จริงเหรอครับเนี่ยคุณร้านนี้แจก secret หรือเปล่าครับเนี่ยทุกคน
ไม่นะงั้นฉันว่าฉันต้องปิดร้านแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวขายอีกเดี๋ยว
อุ้ย โอ้โห โอ้โห
secret เอาหมดเดี๋ยวต้องเอาไปแกะเองมาละ
แล้วแต่ผมขอยืนดูต่อได้ไหมครับเนี่ย
ดูต่อเหรอ
ได้ครับดูอันไหนยับต่อเนี่ยฮะ
งั้นเดี๋ยวค่อยมาซื้อพรุ่งนี้ดีกว่าไหมคะ
อ๋อครับคุณลูกค้าไอ้คุณปิดคลิปไปก่อนเลยครับ
โอ้ยเพื่อนๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบเนี้ยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเรานะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปร้านค่ะไปร้านแล้วไปร้าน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 
ครับผมครับผมครับผม
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน